อืม
ไม่ตุกเหรอ แน่นตุกจ้ะ กางเกงไหมพรมค่ะลูกค้า เป็นแบบไหนไม่รู้ ไอเทมใหม่จ้ะ
ของเล่นของเล่นใหม่
อ่ะของใหม่ รหัส แอล เค แน่นมาก โอ้โหโอ้โหโอ้โหรหัสรหัสโอ้โห รหัส
นี่โล
หนูจะพยายาม ให้ถึงที่สุดน้องเป็นรหัส แอล เค นะคะลูกค้า
น่ะของผมด้วยใช่ไหม
อ่ะพี่ต้องต่อจิ๊กซอว์ให้น้องหน่อย เอานนเอา น้องไปกางเกงไหมพรมลูกค้า
โอ้โห พี่เปิ้ลครับพี่เปิ้ล
กางเกงไหมพรมค่ะ
จะเอาคนมาทำไมไป
กางเกงไหมพรมลูกค้า
โอ้
ลมเย็นๆใส่กางเกงไหมพรมกันดีกว่าน้องเป็นเนื้อไหมพรมนะคะลูกค้า น้องเป็นเนื้อไหมพรม
นี่ลอนใหญ่ๆเลย
ร้อนอ้วนๆใส่แล้วอุ่น เย็นสบาย เอ้ย อุ่นสบายนะคะเนื้อไหมพรมค่ะลูกค้า เนื้อไหมพรม
เปิ้ล เอส ดับเบิลยู เค นี่เอาไปปะ
รีวิวเหรอ
ใช่
ก็ถ่ายเสร็จแล้วไปเลย
เสร็จแล้วใช่ไหม
ครับผม นะลูกค้าเนื้อไหมพรมค่ะลูกค้าตัวรีวิว สองพันเจ็ดร้อย บาทไปอย่างเร็วละ เดี๋ยวรีวิวให้แม่แม่สี่ห้าส่วนด้วย แม่แม่สี่ห้าส่วนรอ นะคะแม่แม่สี่ห้าส่วนรอนะแม่แม่อย่าเพิ่งไปไหนนะแม่แม่ น่ารักมาก ลูกค้าน่ารักนะเนี่ยกางเกงไหมพรมอ่ะเออทำเป็นเล่น งานสวยอยู่ คือนอกจากสวยคือผ้าใหม่ นะคะลูกค้านอกจากสวยคือผ้าเขาใหม่ ใส่ได้เรื่อยๆนะคะน้องไม่ได้เป็นไหมพรมหนาจัดอะไรมากมายนะลูกค้า ใส่ได้นะ นี่มองทะลุแสงเข้าเปล่าไม่รู้ ก็เป็นไหมพรมแบบว่าคือไม่ได้หนาตึบเอาอย่างนี้ดีกว่าสามารถใส่ในชีวิตประจำวันได้อยู่
อืม หนาเหมือนเฮดวีคาร์ดิแกนนะ หนาบางๆไอ้กลาง
หนากลางๆ ใช้คำว่าหนากลางๆเนาะน่าจะได้อยู่แต่น้องน่ารักลูกค้าดูสิ น้องน่ารักนะ
ๆอืม
เนี่ยเนื้อไหมพรมน่ารักเราผ้าใหม่ด้วยลูกค้า
ใช่
คละไซส์นะคะลมพัดปลิวนิดนึงนะลูกค้าเลยเห็นขายาก ไม่เห็น หายากนิดนึง สีดำอยู่ดูยากมาก ก็สวยค่ะแล้วคละไซส์ปกติ เนื้อไหมพรมเลยนี่ ใส่แล้วอุ่น อุ่นกายเย็นใจไอ้ยะ อืมใส่เถอะมันน่ารักดีนะคะกางเกงไหมพรมนะ หากางเกงไหมพรมกระโปรงไหมพรมมีทุกอย่างพี่เอาอะไรงานไหมพรมหาตัวไหนไม่เจอบอกน้องนะ สายเดี่ยวไหมพรม มีอยู่หรือเปล่า จำไม่ได้ เดี๋ยวต้องถามแอดมินพี่ในเรื่องของแบบพวกยืดขอบกางเกงไหมพรมหนูจำไม่ได้เลย
ใช่ไหม
ถามสต็อกแอดมินอย่างเดียวเลยตรงนี้ เบอร์จัดเพราะว่าลงของหนักมาก Apple ยังเคลียร์สต็อกไม่เสร็จเลย ยู เอส มาแล้ว วันนี้น้องอินซีกับรีเทคมานะคะในส่วนของ ยู เอส นะพี่พี่หางานไหนไม่เจอทักแอดมินจ้า อ๋อไปส้มมาด้วย อืม โอ้ยมีเนื้อเนื้อนี้ด้วยลูกค้าน่ารักมาก เนื้อขนมิ้ง เดี๋ยวสวยจังเลยอ่ะเอาเถอะ ตัวไหนมันขาวก็ขาวสะอาดนะคะน้องเป็นเนื้อไหมพรมนะ ที่ได้ สวยค่ะถ้าลูกค้าเอาไปรีดไปปั่นฟูมันจะใหญ่กว่าเดิมอีกประมาณ ครึ่งถึงหนึ่งนิ้วเนาะ
อยากให้รีวิวกระโปรงค่ะ
กระโปรงไหมพรมใช่ไหมพี่ใช่ไหมใช่ไหม กระโปรงไหมพรมไหม
มีเชิ้ตแขนยาวล้วนไหมคะ
ไม่มีค่ะเชิ้ตแขนยาวของหนูส่วนใหญ่เป็นงานผู้หญิงนะคะที่นี่เนาะส่วนใหญ่ของเราเป็นงานผู้หญิง เนื้อไหมพรมค่ะลูกค้าไปไวแล้วเปิดให้ดูเพราะว่าตัวนี้เป็น item มาใหม่นะคะ ตู้ใหม่ item มาใหม่งานน่ารักดี คนมีคนถามหาใครถามหาอะไรน้องจัดให้หมด ไม่ต้องไปไหนพี่มาที่หนู งานหญิงหญิงมาที่หนู งานสาวๆงานสวยสวย
หมวยมวยอึมอึมมาเลย
โจบ้านดำโดนนะเว้ย
หมวยอึมอึม ดีนะผมไม่ได้ใส่ไมค์
เข้าค่ะ
เข้าอ่ะ
เออเสียงดูดอยู่
นี่ไม่ได้ใส่ไมค์เลยนะเนี่ย
ไม่ดีจัด
พี่ก็ไม่ได้ใส่ไมค์ชัวร์เลย
ป้าซื้อไม่มาดีไม่ใส่ที่ไหนแล้วพี่เหน็บอยู่ในเสื้อนี่
นู่นเนี่ยตูดไม่ได้เสียบอะไรเลย
อ้าวลูกค้าได้ยินเสียงหนูไหมอ่ะ ไม่ได้เสียบตูดเหรอตูดไปไหนพี่โต้งเห็นตูดเปล่า ลูกค้าได้ยินเสียงหนูไหมกางเกงไหมพรมนะคะลูกค้าผ้าใหม่กางเกงไหมพรมตัวรีวิว สองพันเจ็ดร้อย บาทนะคะเป็นเป็นผ้าใส่ง่ายๆสบายๆไม่หนามาก ไม่หนามากค่ะพี่ขาสวยทรงดีนะคะ
สบายเลย เก่งหัวโต
ใส่แล้วอุ่น อุ่นกายเย็นใจ ป้ายแอปเปิล การันตีโดยป้ายนี้น้องน่ารัก ฉันตะโกนไงเธอ แต่เมื่อกี้พูดเสียงเบา
เบาตั้งนาน
เสียงเบาไอ้ที่นี่อยู่ไหนอะ
อืม สรุปได้ยินไหม
มันเบามาก
ลูกค้าจะได้ยินแต่เสียงเพลงเพราะว่า ไอ้นั่นอยู่ตรงนั้น
มันเบามาก
ไอ้ ใช่ ไอ้ที่เสียบตูดอยู่ไหน
ไอ้ไอ้ที่เสียบอยู่ไหนอะ
ไม่รู้พี่โต้งเบาเบาเสียงเพลงไปเลย
เจพอระวัง
ขี้เกียจตะโกนละเจ็บคอ เสียบไปไว้ไหนวะเราอะ อยู่ในห้องเราไม่รู้ ลูกค้ากางเกงไหมพรมน้องเป็นขายาวนะคะ ตัวรีวิวราคา สองพันเจ็ดร้อย บาททำไมอะ ตัวรีวิวราคา สองพันเจ็ดร้อย บาทค่ะพี่ กระสอบใหม่ สองพันเก้าร้อย บาทนะคะ น้องเป็นแขกขายาวแล้วก็ไม่ได้หนามากจ้ะ ไม่หนามาก ผ้าใหม่เลยนะคะ แนะนำให้เอา เพราะว่าตัวเนี้ยมีลูกค้าไอเทมตัวเนี้ยคนยังขายน้อยอยู่ คนขายน้อยแปลว่าพี่จะมีคู่แข่งน้อยนะคะ เดี๋ยวหนูเปิดตัวสี่ห้าส่วนให้แม่ๆเนาะ งานแม่บ้านอีกหนึ่งลูกนะคะ แม่ๆอย่าเพิ่งไปไหนนะคะ คนถามหากันเยอะเหมือนกันเลย สี่ห้าส่วนยังไงก็งานขายง่าย ขายดีตลอดทั้งปีทั้งชาตินะ เอาดูงานนี้ เดี๋ยวหนูนับจำนวนเราแจ้งอีกทีนะคะ ตัวนี้น่ารักจังเลยไหมพรมขายาวค่ะ อ่ะโอเค ใครรับแจ้งได้เลยนะคะ น้องเป็นเนื้อไหมพรมเนาะ ลูกค้าขาสวยค่ะ ประมาณนี้ตัวรีวิว สองพันเจ็ดร้อย บาท ขอบคุณมากนะคะ พี่ๆขา เดี๋ยวดูสี่ห้าส่วนแม่บ้านกัน นี่ดูงานแอปเปิลหนูลูกค้า ตั้งยังไม่เสร็จเลยสุดลูกหูลูกตาพี่เอ้ยหายไปครึ่งนึงนะหนูบอกก่อน หายไปเลยครึ่งนึง สวยมาก นี่ เนาะ กางเกงน้องเป็นเนื้อไหมพรมนะคะ จะเป็นไหมพรมตาถี่หรือไหมพรมตาแบบห่างก็คือเป็นเนื้อไหมพรมรหัส แอล เค นะคะ ลูกค้า ซื้อเยอะ เดี๋ยวลดให้ อ่าสำหรับตัวนี้นะเพราะว่าน้องเพิ่งมาใหม่เลยนะคะ
ซื้อเยอะลดเยอะ
เพิ่งลงตู้เมื่อวานเลย ที่หนูอะดูให้พี่ดูใกล้ๆ เพราะว่าเนี่ยน้องเป็นเนื้อแบบไหมพรมมีทั้งตาเล็ก
ตาใหญ่
ตาถี่ ตาใหญ่อย่างเงี้ยเนาะ ต้องสีอ่อนถึงจะเห็นชัดอย่างเงี้ยนะคะ น้องเวลาขาวก็ขาวขาวนะแม่นะ